สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคนวันนี้ก็เลิกงามยามดีเนาะได้เวลามาลงสวนนะคะ เพราะว่า ขวัญซื้อผักซื้ออะไรมาไว้เยอะมากก็คือผักที่เราจะเตรียมปลูกนะคะ แล้วก็ส่วนแปลงขวัญก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้กะว่าจะเอาให้เสร็จนะคะ เพราะว่าถ้าลงช้าไปกว่านี้เดี๋ยวมันผักมันจะโตไม่ทันนะคะ เพราะว่า หน้าร้อนที่นิวยอร์กอ่ะมันจะเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นเองแค่ประมาณสองเดือนกว่านะคะ ที่ร้อนจัดๆเนาะแล้วเดี๋ยวหน้าหนาวมันจะมาเร็วมากนะคะ ที่นิวยอร์กเนาะจะ ปลูกอะไรก็ต้องรีบๆละไปะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ เดี๋ยวขวัญจะขยับ ไอ้ขอบไม้ที่ขวัญวางไว้บนตรงแปลงนี้ออกก่อน แล้วก็จะปลูกแตงกวานะคะ เรียงกันมาตรงด้านข้างนี้ เพราะว่าแปลงผัก ตรงนี้ค่อนข้างขวัญทำไว้ค่อนข้างสูงหน่อยเนาะเวลาแตงกวามันโตขึ้นเนี่ยขวัญจะให้มันเลื้อยออกตรงด้านข้างนะคะ
และนี่ก็เป็นผักทั้งหมดที่ขวัญซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะทุกคน ทุกปีเวลาปลูกผักนะคะ ขวัญก็จะไปซื้อต้นไม้ที่สำเร็จแล้วนะคะ เป็นผักแล้วก็ดอกไม้เนาะที่ทางร้านเขา ปลูกมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าที่นิวยอร์กนะคะ ช่วงต้นปีอากาศมันจะยังหนาวอยู่ช่วงสปริงนะคะ ถ้าเราไม่มี greenhouse มันก็จะปลูก เพาะเมล็ดต้นต้นไม้ค่อนข้างยากหน่อยนะคะขวัญก็เลยใช้วิธีนี้เอาเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เตรียมดิน การปลูกผักของขวัญก็จะใช้แปลงไม้อย่างนี้เอามันจะง่ายกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องมา ถอนหญ้าเยอะนะคะ สำหรับดินนะคะที่ขวัญเอามาใช้ในแปลงผักก็ส่วนมากก็จะซื้อมาเป็นกระสอบเนาะแล้วก็มีบางส่วนนะคะที่ทาวเขามีขายดินถูกมากๆเลยนะคะ เราก็เอารถกระบะไปใส่แล้วก็ สามารถเอามาปลูกได้เลย เพราะมันเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ของทาวเขามีให้ขายถูกๆให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักกันนะคะ ว่าขวัญปลูกอะไรบ้างเนาะปีนี้เนาะก็จะเป็นมะเขือของไทยมีพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนเนาะแล้วก็มีใบแมงลัก มีโหระพานะคะ ขวัญก็จะปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ผักที่เราชอบกินเป็นประจำเนาะ ตรงนี้ขวัญจะลงเป็นมะเอ้ยเป็นแตงกวาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าจะลงด้านข้างเนาะ เพราะตรงขอบตรงเนี้ยมันจะมันขวัญจะเวลาแตงกวามัน เลื้อยขึ้นมาเนี่ยขวัญก็จะให้ดึงขึ้นมาแล้วให้มันเลื้อยย้อยลงไปตามขอบของ เอ่อ ตามขอบของแปลงผักนี่นะคะ เพราะว่า อันนี้ขวัญจะทำแปลงไว้ค่อนข้างสูง อยู่พอสมควรนะคะ เผื่อเผื่อให้แตงกวามันเลื้อยขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวจะทยอยปลูกแตงกวาตรง ขอบด้านข้างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยจะเรียงกันมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขวัญจะย้าย เอาดอกไม้ออกมาไว้ตรง ไหนดีไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะดึงเอาไม้นี่ออกเนาะ ก็จะได้ลงมะเขือเทศเนาะ โอเค นี่ดอกไม้สวยๆทุกคนเลยขวัญปลูกดอกไม้ด้วยสวยมาก วางไว้นี่ก่อน ให้ทุกคนชื่นชมดอกไม้ไปนะ เดี๋ยวขวัญก็จะปลูกมะเขือเทศไปนะคะ ทุกคนดูสิ สดชื่นมากเนาะ เห็นดอกไม้สวยๆหน้าร้อน มะเขือขวัญได้มาหกต้นเนาะ เดี๋ยวจะเรียงตรงนี้เลยเนาะ สักสามต้นตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันโตแล้วมันจะเป็นพุ่มใหญ่ แล้วก็ ด้านข้างตรงนั้นอีกสามต้นนะคะ
นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือนะคะ ทุกคนเป็นมะเขือของไทยเนาะ มะเขือยาวทุกคน เป็นมะเขือยาวสีเขียวเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ขวัญทดลองปลูกมะเขือยาว เดี๋ยวดูว่า มันจะได้ผลเยอะหรือเปล่าเนาะ มันจะทันกินไหมเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวมันเร็ว เดี๋ยวก็มาดูกัน เอาทุกคนมาดูกันนะคะ ตรงนี้ขวัญก็ลง รวมกันไปอย่างละนิดละหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเพรานะคะ เป็นโหระพาเนาะ โหระพาบ้านเรา เนี่ยค่ะ แล้วก็โซนนี้ทั้งโซนนะคะ ตรงนี้ขวัญจะลงเป็นใบแมงลักทั้งหมดเลย ก็มีสองพันผสมกันอยู่นะคะ ใบแมงลักเนี่ยขวัญจะลงเยอะหน่อย เพราะว่าเราใช้เยอะเนาะ เอาไว้ใส่แกงเห็ดก็แกงหน่อไม้ กินกับขนมจีนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีโหระพาเป็นพันธุ์สีม่วงนี่ขวัญได้มา ก็เลยว่าจะลองปลูกดู แล้วก็ต้นถัดไปก็จะเป็นโรสแมรี่นะคะ ปลูกไว้ให้บ๊อบเนาะ เพราะเขาก็ชอบกินอยู่ แล้วก็ อันนี้กระหล่ำขวัญโตเยอะมากแล้วนะคะ เป็นกระหล่ำหัวขวัญลงไว้หกต้น แล้วก็กระหล่ำดอกค่ะ อันนี้จะได้กินเร็วนะคะ เพราะว่าขวัญลงเร็วเนาะ เพราะว่าผักสองชนิดนี้มันปลูกตอนอากาศเย็นๆได้นะคะ ขวัญก็เลยเริ่มปลูกมาตั้งแต่ตอนเดือนที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ นู่น ตรงนั้นก็จะเป็นต้นผักชีนะคะ ที่เป็นแถวยาวๆ เห็นไหม เริ่มขึ้นละ อันนี้ขวัญก็ดึงเอามาปลูกนะคะ ที่มันมีต้นเก่าเหลืออยู่เนาะ โซนด้านนู้นนะคะ ทุกคน ด้านนู้นจะเป็น ผักอะไรขวัญก็จำชื่อไม่ได้นะคะ พี่สาวเพื่อนคนที่รู้จักเขาให้มานะคะ บ้านเขามีเยอะกินกับลาบเนาะ ขวัญก็เลยเอามาลงไว้ แล้วก็นี่ต้นหัวมันนะคะ ขวัญเอามันมาจากที่ทำงานนะ มัน มันงอก มันงอกขึ้นมา เอ่อ มันมีรากงอกขึ้นมาจากหัวมันอะ ขวัญก็เลยมาเสียบเสียบไว้ ขึ้นมาซะสวยเลย ใบสวยมาก นี่ผักชีก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ที่ขวัญปลูกตรงนี้เสร็จละ นี่ยังเหลืออยู่ยังลงไม่หมด ต้นพริกเป็นพริกชี้ฟ้านะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ที่ขวัญลงเต็มเต็มแปลงละก็จะเป็น มะเขือนะคะมะเขือขวัญได้มาสามต้น เป็นมะเขือยาวแล้วก็มะเขือเปราะสีม่วงเนาะแล้วก็เนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะลงพริกกับ กับมะเขือเทศหมดเลยนะคะ แปลงนี้เต็มละ แล้วก็จะเหลือ แปลงฝั่งนี้อันนี้ขวัญก็จะ ลงในพริกที่เหลือนี่นะคะมันก็จะมีพริกที่เหลืออยู่ตรงนี้แล้วก็ส่วนต้นแมงใบแมงลักนี่ขวัญจะไม่ลงละนี่จะไปให้วัดเนาะเพราะว่ามันเยอะแล้วขวัญปลูกเยอะละแล้วก็อาจจะเอาแตงกวามาลงเพิ่มนะคะแล้วก็มะเขือเทศเล็กเนาะ ก็เหลืออยู่แปลงเดียวที่จะต้องปลูกให้เสร็จนะคะทุกคน อันนี้รู้ไหมว่าเป็นต้นอะไรอันนี้เป็นต้นแคทแนบนะคะ ขวัญปลูกไว้ให้แมวสองตัว ปลูกไว้ให้เจ้าสองตัวดูซิมันขึ้นซะแบบโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวได้เวลาตัดมันแล้วนะคะ ขวัญก็จะตัดเอาใบเอายอดมันแล้วก็เอาตากแห้งไว้ให้แมวนะคะแมวชอบกินมาก ขึ้นดีมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะให้ทุกคนดูไอเดียในการปลูกมะเขือเทศอีก ไอเดียหนึ่งนะทุกคนนะอันนี้ขวัญได้มาจากร้านขายต้นไม้เนาะ พอไปเห็นขวัญก็ชอบเลยซื้อมาเลยเพราะว่าเขาปลูกมะเขือเทศในกระถางนะคะแล้วก็เราก็จะเอาห้อยอย่างนี้นะคะมะเขือเทศพันธุ์เล็กเนาะเวลามันโตนะมันก็จะยาวย้อยลงไปแล้วก็ลูกมันก็จะขึ้นเรียงกันมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยได้กินแล้วทุกคน ลูกแดงๆขึ้นมาเยอะอยู่นะเนี่ย มากขวัญว่าขวัญจะตัด เอาก้านมันออกบางส่วนเนาะเพราะว่ามันมันเยอะเกินอ่ะมันขึ้นติดกันเกินนะทุกคน เนี่ยเป็นพวงย้อยเต็มเลยลูกก็เต็มแล้วเนี่ย สวยสวยมากใช้เป็นเอ่อทั้งผักสวนครัวแล้วก็เป็นไม้ประดับได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ขวัญก็ปลูกไว้เนาะเอาห้อยเนี่ยมันจะได้สดชื่นนะคะเวลาเราเข้าสวนเนาะ อ่ะเสร็จละเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะคะทุกคนก็ วันนี้ก็เบาๆนะคะทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้ไปแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อทิ้งช่วงไว้สักประมาณ ขวัญว่าน่าจะประมาณสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์หลังจากนั้นน่ะช่วงที่อากาศมันร้อนๆนะคะเดือนประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่าผลผลิตมันจะ ได้เยอะหรือเปล่านะเพราะว่าขวัญปลูกพริกเยอะมากรอบนี้แล้วก็ปลูกใบแมงลักเนาะใบแมงลักก็เยอะมากชอบกินนะคะเราก็ปลูก ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นเนาะ หน้าร้อนก็ enjoy กันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บายจ้า เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศไปโขลกส้มตำเนาะทุกคนเนี่ย ได้เยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหม มา มาช่วยกันเก็บจ้ามาช่วยกันเก็บ ฝนตก